เปิดประวัติณัฏฐภัทร สีบุญเรืองนะครับ หรือคุณพัฒนะครับ คนนี้เนี่ย เกิดเป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่า คุณเพลงกวิตา หรืออดีตชื่อว่าภัตตพรศรีบุญเรือง ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่อ้อยกาญจนาเนี่ย ดันไปมีภาพคู่เหมือนกับว่าเปิดตัวคบหากับคุณกวางแอปนอร์มอนนะฮะ ทีนี้ก็เลยเกิดตั้งคำถามนะครับว่า แล้วคุณเพลงเนี่ยเขาเคยแต่งงานไปแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหตุใดไฉนเล่าถึงมาเปิดใจให้กับหนุ่มนักร้องกวางแอปนอร์มอลก็ที่เพิ่งเลิกกับคุณฮันนี่น้ำหวานน้ำผึ้งไปนะฮะ ประจวบเหมาะคนสองคนมาเจอกันครับ ทีนี้สื่อก็เลยไปถามครับ คุณเพลงกวิตาก็บอกว่าหย่าแล้วนะสามีเนี่ยที่แต่งงานไปเนี่ย แล้วก็กำลังเดินหน้าเรื่องกระบวนการทางกฎหมายเกี่ยวกับมือที่สามนะฮะ เพราะว่าเขาเลิกรากันด้วยเหตุผลมือที่สาม ตรงนั้นก็เรื่องของเขานะครับ เนี่ยประวัติของคุณณัฏฐภัทร สีบุญเรืองเนี่ยเขาเป็นใคร เขาก็เป็นหนุ่มนอกวงการนะนะ เขาไม่ใช่คนบันเทิง แต่ว่าคบหากับคุณเพลงกวิตามาถึง สิบหก ปีนะครับ มีตำแหน่งเนี่ยในแวดวงธุรกิจเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เป็นถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหาร MJets เป็น private jet สัญชาติอินเดียนะฮะ ในเครือข่ายของ Jet Airways ก็ดำรงตำแหน่งเป็นระดับผู้บริหารนะไม่ใช่บริหารร่างกายครับ บริหารสายการบินครับ เพราะว่าสายการบินในเครือข่ายของ Jet Airways เนี่ยเขาถือเป็น private jet หรือว่าเครื่องบินส่วนตัวที่มีเส้นทางการบินครอบคลุมกว่า ยี่สิบ เมืองสำคัญนะฮะ ทั้งเอเชียแปซิฟิก อเมริกาเหนือแอฟริกาและตะวันออกกลางนะครับ ก็ถือว่าคุณณัฏฐภัทร สีบุญเรืองหรือคุณพัฒน์เนี่ย เป็นบุคคลที่มีชื่อในแวดวงของธุรกิจนะ เพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ย ที่ในฐานะ ซี อี โอ ของ MJets ครอบคลุมบริการให้เช่าเครื่องบินเหมาลำนะครับ เครื่องบินพยาบาล การบริหารเครื่องบิน บริการอาคารผู้โดยสารส่วนบุคคล และห้องรับรองพิเศษ บริการซ่อมบำรุงเครื่องบิน บริหารธุรกิจการบินส่วนบุคคล และภาคพื้นแบบครบวงจร และให้คำปรึกษาและดำเนินการเรื่องการบิน ถือว่าเป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำหรือเครื่องบินส่วนตัวแบบพรีเมียมแบบครบวงจรนะครับ นี่คือธุรกิจของคุณณัฏฐภัทร สีบุญเรือง แล้วก็ประวัติคร่าวๆของอดีตสามีของคุณเพลงกวิตานะฮะ ก็ทั้งหมด ก็มีเท่านี้แหละครับแหมครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับลากันครับสวัสดีครับ